นี่ไม่ทราบว่า scorekeeper หรือว่าคุณแม่ตูมตามคะเหมือนเหลือเกิน
เออละเกิน
<laughs> เหมือนเหลือเกิน
กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงาม
<laughs> เหมือนเหลือเกิน คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งเราคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง เอส เอ็ม เอส และดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ และตอนนี้ ผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งมากที่สุดนะครับ ไปยังผู้ที่มีคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับซึ่งวันนี้มีสองคนเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าไม่เป็นไปตามความคาดหมายนะฮะที่เราอยากจะให้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ต้องบอกว่าผิดความคาดหมายครับเพราะว่ามีหนึ่งคนนะครับได้ไปเจ็ดสิบสองคะแนนครับ และอีกหนึ่งคนนะครับได้ไป ยี่สิบแปดคะแนนนะครับซึ่งรายชื่อที่ผมจะประกาศนะครับคือรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งมาเป็นอันดับที่หนึ่งคือได้ไปเจ็ดสิบสองคะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ นทครับ นั่นหมายความว่าตูมตามนะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่ง น้อยที่สุดในวันนี้คือยี่สิบแปดคะแนนนะครับ
ท่านผู้ชมครับคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดนะครับเรายังเปิดรับคะแนนจากคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้ กลางรายการ The Star ครับอยากให้ใครได้เป็น The Star ส่งคะแนนให้คุณมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star คนที่เจ็ดของเมืองไทยแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star คนที่เจ็ดของเมืองไทยหลังจากนั้นกดโทรออกใครจะได้เป็น The Star ในวันพรุ่งนี้คำตอบอยู่ที่คุณคนไทยทั้งประเทศครับ
ใช่แล้วนะฮะและพรุ่งนี้ผู้แข่งขันทั้งสองคนจะต้องร้องเพลงปิดท้ายการแข่งขันอีกคนละหนึ่งเพลงนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกเนอะสองคนเท่านั้นเองเนอะอยากให้ตูมตามเป็น The Star นะฮะก็ดอกจันสี่เก้าสามศูนย์หนึ่งแล้วโทรออกนะครับอยากให้นทเป็น The Star ก็ดอกจันสี่เก้าสามศูนย์หกแล้วโทรออกนะครับแค่นี้เองเนาะแฟรงค์เนาะ
ครับผมเพื่อเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจครับวันนี้เรามีภาพผลงานของเขาทั้งสองคนมาให้ได้ชมกันครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกัน ตูมตามหมายเลขหนึ่งกับมินิคอนเสิร์ตตามใจตูม
ขอต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่คอนเสิร์ต ตามใจตูมนะครับ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ออกจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเธอไม่ได้ยินเสียงใคร ผมรู้สึกดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะ เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา ขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับวันนี้ สอนให้ผมได้รู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงคือการที่ผม ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ตูมตามขอสัญญากับทุกคนนะครับ ว่า นับตั้งแต่วันนี้ไป ตูมตามจะรักทุกคนตลอดไปเลยนะครับ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉันคนที่มีหัวใจเหมือนกันคนนั้นเป็นเธอได้ไหม
นทหมายเลขหกกับมินิคอนเสิร์ตคือความทรงจำแทนคำขอบคุณ
ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตคือความทรงจำแทนคำขอบคุณค่ะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แฮมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว คุณปอเจ้า
เจ้าพี่นทเจ้า
ขอเชิญบนเวทีหน่อยเจ้า คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ เจ้าวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น ขอบคุณที่มาฟังนทร้องเพลง ขอบคุณที่เชียร์นท ถึงแม้นะคะพวกเราจะไม่รู้จักกันมาก่อนเลย แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่เรามีกันและกันในวันนี้ อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานอยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป
อย่าลืมนะครับว่าตูมตามหรือนทจะได้เป็น The Star คนใหม่ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน ผ่านทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น The Star หลังจากนั้นกดโทรออกใครจะได้เป็น The Star คนที่เจ็ดของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน คำตอบที่เรารอคอยกันมากว่า หก เดือนจะได้ทราบพร้อมกันทั่วทั้งประเทศพรุ่งนี้นะครับ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับผม ตูมตามหรือนทจะได้เป็น The Star คนใหม่ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ
ครับผมและสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสาม